ไงเป็นงั้น ผลวิจัยชี้คนที่ได้ เหรียญทองแดง มักมีความสุขกว่าคนที่ได้ เหรียญเงิน แน่นอนว่าหากลองคิดตามลำดับผู้ชนะแล้วคนที่ได้ เหรียญทอง หรืออันดับที่หนึ่งย่อมเป็นคนที่มีความสุขมากที่สุดอย่างไม่ต้องสงสัยแต่มีทฤษฎีหนึ่งที่น่าสนใจคือว่ากันว่าคนที่ได้ เหรียญทองแดง หรืออันดับสามนั้นมักจะมีความสุขกว่าคนที่ได้ เหรียญเงิน หรืออันดับสองเสมอเหตุใดจึงเป็นเช่นนั้น อ้างอิงจากงานวิจัยโดยเมเวกอีที
Al.
เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ที่ได้ทำการศึกษากรณีที่ว่าในการแข่งขันกีฬาต่างๆ คนที่ได้เหรียญเงินกับคนที่ได้เหรียญทองแดงใครมีความสุขมากกว่ากัน ซึ่งผลปรากฏว่าคนที่ได้เหรียญเงินมีระดับของความสุขน้อยกว่าคนที่ได้เหรียญทองแดงเสียอย่างนั้น โดยงานวิจัยดังกล่าวได้อธิบายว่าความสุขของคนเรานั้นไม่ได้คำนวณในเชิงค่าที่แน่นอน นั่นก็คือเหรียญเงินคืออันดับที่สองแม้จะได้ตำแหน่งสูงกว่าเหรียญทองแดงคืออันดับที่สามแต่ระดับความสุขในกรณีนี้มนุษย์จะวัดในเชิงเปรียบเทียบมากกว่า ตามหลักจิตวิทยาแล้วคนที่ได้เหรียญเงินจะเอาตัวเองไปเทียบกับคนที่ได้เหรียญทองในทำนองที่ว่าฉันควรเป็นอันดับหนึ่ง ฉันเสียใจเกือบจะทำได้แล้วเชียวแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ ฉันกลายเป็นผู้แพ้ ฉันอยากยืนตรงกลางโพเดียมมากกว่าและอื่นๆ กลับกันคนที่ได้เหรียญทองแดงจะไม่เอาตัวเองไปเทียบกับเหรียญทองและเหรียญเงินแต่จะเอาตัวเองไปเทียบกับคนที่ไม่ได้เหรียญอะไรเลยและจะรู้สึกดีใจมากที่ได้ขึ้นมาร่วมเฟรมกับผู้ชนะอีกสองคนเพราะยังมีคนอื่นอีกมากมายที่ไม่มีโอกาสมายืนอยู่ตรงจุดนี้ อย่างไรก็ดีไม่ใช่ว่าคนที่ได้เหรียญทองแดงทุกคนจะมีความสุขกว่าคนที่ได้เหรียญเงินและคนที่ได้เหรียญเงินทุกคนก็ไม่ใช่ว่าจะเศร้าเสียใจที่ทำได้แค่เป็นพระรองเนื่องจากความรู้สึกของมนุษย์แต่ละคนไม่เหมือนกันนั่นเอง